โอเคครับ วันนี้อยากกินไข่กระทะ ก็เลย ต้องมีกระทะไว้ทำไข่กระทะ ก็เลยสั่งแบบนี้มาครับ เป็นสแตนเลสนะ เขาบอกว่าสามารถใช้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าหรือเตา induction ได้ ผมก็เลยซื้อมาเพราะผมอ่ะไม่ที่บ้านไม่ได้ใช้เตาแก๊สนะ เตาแก๊สที่มีก็จะเป็นเตาแก๊สที่เอาเอาไป camping เอาไปปิกนิกนะครับ โอ้ดูดีนะ ดูดีนะ ราคาถูกนะครับ ราคา สามสิบ กว่าบาทต่อจาน นี่ เราสามารถที่จะทำไข่กระทะกินได้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าสามารถใช้กับเตา induction ได้จริงหรือเปล่านะ เพราะปกติอ่ะของที่ใช้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าได้อะที่ก้นตรงนี้มันจะมีมันจะมีวงพิเศษของมันอ่ะ แต่เนี้ยมันไม่มี ผมก็เลยว่าได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ลองดูครับ โอเคครับ ผมลอง test กับเตา induction และใช้ได้ครับ